สวัสดีค่ะ Lovely Sakura และนักสืบพี่แตงกวามาแล้ว อันนี้เป็นคอนเทนต์ที่มาจากน้องขวัญข้าวนะคะ น้องบอกว่ามี NPC นักเรียนหญิงสองคนที่มีสีตาไม่เหมือนใครเลย อ่ะบอกก่อน ดักคอไว้ก่อนเลยต้องมีคนทักแน่ๆนะคะ พี่ใช้ไมค์ตัดเสียงรบกวน ตัดเสียงรถวิ่ง เนื่องจากทำคลิปนี้แบบทำเวลานิดนึงนะ นี่เลยคนแรกคือคนนี้ค่ะ สาวน้อยคนนี้เลย ผมสีม่วง ซึ่งในตาของเธอเนี่ยก็สีม่วงด้วยค่ะ ดูเลย คนอื่นเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินกันหมดเลยนะคะ อาจจะมีสีเขียวด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็อีกคนนึงค่ะที่สีตาไม่เหมือนกับใครเลย คนนี้ค่ะ เด็กหลังห้อง นี่เลยสีตาของเธอเนี่ยคล้ายๆแบบสีน้ำตาลโค้กนะคะ ก็เป็นผม twintail ทั้งคู่เลยค่ะ เจอแล้วเนอะทั้งสองคนถือว่า mission clear แล้วนะคะ ขอบคุณน้องขวัญข้าวด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ดูคลิปนี้จนมาถึงตรงนี้เลย ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าใช่ อย่าลืม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย